ผู้ป่วยของโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นเข้ารับการรักษาหลังประสบอุบัติเหตุนะครับและแจ้งประวัติการแพ้ยาปวดแก้ปวดชนิดหนึ่งนะครับแต่ทางหมอยังจัดยาชนิดนี้มาให้นะครับและผู้ป่วยได้รับประทานเข้าไปโดยไม่รู้ตัวว่าเป็นยาตัวที่แพ้นะครับพร้อมกับถูกทางพยาบาลปัดความผิดให้ทางผู้ป่วยนะครับและแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมจึงเขียนจดหมายเข้าร้องเรียนกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นขอความเป็นธรรมครับ
อืม ค่ะ
นางอาภาพรอุ่นทยานะครับอายุ 55 ปีนะครับพร้อมลูกสาวนะครับอยู่บ้านเลขที่ 60/959 หมู่ 26 ตำบลศิลา อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนว่าเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนได้ประสบอุบัติเหตุนะครับพลัดตกเก้าอี้นะฮะ
ค่ะ
จึงเดินทางมาหาหมอที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะครับหมอจึงให้ไปเอ็กซเรย์ดูนะครับพบว่ากระดูกสันหลังยุบและหักนะครับ ตกแรงเหมือนกันนะนี่
อืม
นะฮะจึงให้นอนรักษาตัวที่ตึกของแผนกศัลยกรรมกระดูกและข้อนะครับห้องหมายเลข 4 ตามลำพังกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับหมอได้จัดยาหลังอาหารเช้ามาให้ทานพอทานหมดก็รู้สึกง่วงนอนและวิงเวียนศีรษะอยากอาเจียนนะครับ
ค่ะ
ไปห้องน้ำก็ไม่ไหวกระทั่งเที่ยงนะครับทางพยาบาลก็นำข้าวเที่ยงพร้อมยามาให้ทานอีกนะฮะตนก็ทานเข้าไปโดยไม่ทราบอีกว่ายาดังกล่าวคือยาที่ตัวเองแพ้เพราะอ่านหนังสือไม่ออกนะครับ
อืม ค่ะ
และไม่ได้สังเกตว่าจะมียาตัวที่ตัวเองแพ้หรือไม่นะครับเพราะว่าแจ้งหมอไปแล้วว่าแพ้ยาที่ชื่อว่าทรามาดอลนะครับ
ค่ะ
กระทั่งลูกสาวเข้ามาหาที่โรงพยาบาลจึงบอกลูกสาวให้ดูให้แม่หน่อยว่ากินยาอะไรเข้าไปทำไมมีอาการแบบนี้นะครับลูกสาวจึงเห็นยาทรามาดอล จึงรีบแจ้งพยาบาลแต่ก็ยังไม่มีใครมาทำอะไรให้
อืม
กระทั่งนะครับแม่บ้านนำแอมโมเนียมาให้ดม ขนาดถึงแม่บ้านเอามาเลย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เอาถุงพลาสติกมาให้กรณีเกิดอาการอาเจียนนะครับลูกสาวจึงนะครับได้ไปขอความช่วยเหลือจากเภสัชเภสัชจึงบอกว่าน่าจะเป็นอาการข้างเคียงมากกว่าการแพ้ยาเพราะถ้าแพ้ยาต้องมีผื่นร่วมด้วยพร้อมทั้งพยาบาลถามเภสัชว่าจะทำยังไงหรือจะปล่อยให้ผู้ป่วยหายเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นผู้ป่วยก็ลงไปตรวจตาตามนัดนะครับจึงได้พากันลงไปพร้อมกับอาการวิงเวียนศีรษะและอาเจียนตลอดทางซึ่งลูกสาวดูว่าถ้าไม่ดีแล้วแหละนะฮะจึงได้พาแม่เข้าห้องฉุกเฉินที่อยู่ใกล้ๆและแจ้งห้องฉุกเฉินว่าแพ้ยาทางเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินนะครับจึงฉีดยาแก้แพ้ให้3เข็ม อาการจึงดีขึ้นมานะครับเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ได้ประสานทางห้องที่ผู้ป่วยรับการรักษาให้ส่งยา ให้ส่งพยาบาลนะครับมารับตัวกลับไปนะครับ
ค่ะ
แต่ทางที่ผู้ป่วยรับการรักษานะครับ ส่งแม่บ้านมารับตัวนะครับ
อืม
คือพยาบาลไม่มาเวรเปลก็ไม่มาส่งแม่บ้านมารับตัวแทนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของห้องฉุกเฉินนะครับแจ้งว่าต้องให้พยาบาลมารับตัวเท่านั้นจึงสามารถส่งตัวผู้ป่วยกลับไปได้นะครับ
ค่ะ
หลังจากที่มีพยาบาลมารับตัวไปนะครับไม่มีพยาบาลสักคนนะฮะถามหาการแต่อย่างใดนะครับพอเวลาเที่ยงคืนนะมีพยาบาลท่านหนึ่งนะครับได้เดินมาที่เตียงพร้อมกับแฟ้มประวัติคนไข้โยนมาที่ปลายเตียงแม่ลูกจึงตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นนะฮะเห็นพยาบาลมองหน้า
อืม
และฟาดแฟ้มใส่เตียง3ครั้งแล้วเดินกลับไปโดยไม่พูดอะไรสักคำนะฮะการเหวี่ยงนะฮะการเหวี่ยงนะฮาโลวีนนะครับแต่เราก็ไม่ได้คิดโกรธอะไรนะครับเพราะว่าพยาบาลท่านนี้อาจจะถูกตำหนิเรื่องการจัดยานะครับจนผ่านไปถึงเช้าวันรุ่งขึ้นเวลา 20 พฤศจิกายนนะครับมีพยาบาลชื่อนุชเดินมาถามด้วยน้ำเสียงไม่พอใจและตำหนิว่าเมื่อวานทานยาแพ้ใช่ไหมแพ้ยาอะไรนะครับพูดประมาณนี้นะฮะ
อืม
รู้ว่าตัวเองแพ้ก็กินเข้าไปทำไมจำไม่ได้หรอว่าตัวเองแพ้แต่ตนก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรและอธิบายให้ฟังว่าคนไข้อ่านหนังสือไม่ได้นะครับแล้วก็แจ้งประวัติการแพ้ยาไปตั้งแต่ต้นแล้ว
ค่ะ
พยาบาลจึงขอดูชื่อยาที่แพ้แล้วเดินกลับไปนะครับพร้อมกับนำบัตรแพ้ยามาให้พร้อมกับพูดตนว่าจะไปโรงพยาบาลจะไปที่โรงพยาบาลไหนก็ตามก็ต้องนำบัตรนี้แสดงให้ดูทุกครั้งนะครับทางลูกสาวจึงบอกกับพยาบาลว่าไม่ต้องแจ้งตลอดทุกครั้งว่าแพ้ยาตัวนี้ในประวัติก็มีนะครับทางพยาบาลจึงบอกกลับมาว่าจำไม่ได้หรอกคนไข้มีตั้งเยอะตั้งแยะ ตนจึงรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะคำพูดของพยาบาลชื่อนุชต้องการให้เป็นความผิดของเราที่ทำให้แพ้ยานะครับตนจึงได้เซ็นใบนัดและกลับบ้านทันทีนะครับ
ค่ะ
กระทั่งเมื่อเวลา 25 พฤศจิกายนนะครับสองแม่ลูกจึงเขียนหนังสือร้องเรียนพฤติกรรมของพยาบาลเข้ายื่นต่อนายแพทย์ชาญชัยจันวรชัยกุลนะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะครับแต่ผอ.ไปราชการ ทางนายแพทย์เกรียงศักดิ์ปิยมกุลมาลานะครับผู้ให้การรักษาคนไข้พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ออกมารับหนังสือแทนโดยนายแพทย์เกรียงศักดิ์ปิยกุลมาลากล่าวว่านะครับสิ่งที่คนป่วยเข้าร้องเรียนในครั้งนี้แยกเป็นเรื่องๆนะครับถ้าในกรณีการจัดยาจ่ายยาให้ผู้ป่วยคนนั้นยอมรับว่ามีการคลาดเคลื่อนซึ่งจะมีคณะกรรมการมาตรวจสอบการทำงานความผิดพลาดในครั้งนี้นะครับว่าเกิดจากจุดใดเพราะในความเป็นจริงแล้วในประวัติคนป่วยจะแจ้งชัดเจนว่าคนป่วยรายใดแพ้ยาหรือไม่แพ้ยานะครับ
ค่ะ ใช่
ด้านนางจุรีพรนะครับบวรพดุงกิตินะครับหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นก็กล่าวว่านะครับการร้องเรียนของผู้ป่วยในครั้งนี้นะครับเกิดจากทักษะการสื่อสารของคนบางคนที่ทำให้นะครับพยาบาลเป็นเรื่องดีนะครับผู้ป่วยมาแจ้งให้ทราบนะครับที่ทำหน้าที่พยาบาลเป็นเรื่องดีที่ผู้ป่วยมาแจ้งให้ทราบนะครับเพื่อจะรับไปปรับพฤติกรรมและนำไปควบคุมการดูแลพยาบาลที่ทำหน้าที่บริการให้มีพฤติกรรมดียิ่งขึ้นนะครับ
อืม
ซึ่งทางพยาบาลรายที่มีปัญหากับคนป่วยนั้นนะครับเป็นพยาบาลหัวหน้าเวรซึ่งเจ้าตัวรู้ตัวแล้วนะครับในทางกลับกันทางโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นก็จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับตรวจสอบพฤติกรรมของพยาบาลรายดังกล่าวและควบคุมพฤติกรรมนะครับประเมินพฤติกรรมทุกๆ6เดือนเพราะโรงพยาบาลศูนย์มีกระบวนการที่จะบริหารจัดการบุคลากรในโรงพยาบาลเป็นลำดับอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนคนป่วยก็สามารถเข้ามารักษาตัวตามแพทย์นัดตามปกติขอยืนยันว่าโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นดูแลรักษาผู้ป่วยเท่าเทียมกันสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงพยาบาลรายเดียวเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทางนางสาวมนฤดีชัยศรีหา อายุ 35 ปีนะครับทางลูกสาวนะฮะก็บอกหลังเข้ายื่นหนังสือว่านะครับเสียความรู้สึกอย่างมากกับพฤติกรรมของพยาบาลรายนี้นะครับทั้งกิริยามารยาทการพูดจาไม่สมดุลควรสวมชุดขาวของโรงพยาบาลเลยนะฮะคือไม่ควรสวมชุดขาวของโรงพยาบาลนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสิ่งที่ต้องการคือให้พยาบาลรายนี้ออกมาขอโทษแม่ของตนต่อหน้าผอ.โรงพยาบาลและสัญญาว่าจะไม่แสดงพฤติกรรมเหล่านี้กับใครอีก
อืม
ไม่ใช่ผู้บังคับบัญชานะครับที่จะออกมาขอโทษแทน แล้วก็ขอยืนยันว่านะครับเรื่องนี้ไม่จบเพราะจะได้ร้องเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่นและกระทรวงสาธารณสุขต่อไปนะครับหากยังไม่ได้การขอโทษจากพยาบาลที่ทำผิดจริงๆนะครับก็เขาต้องการให้พยาบาลคนที่ฮาโลวีนในวันนั้นนะครับมาขอโทษตัวเองและก็แม่นะครับต่อหน้าผู้อำนวยการของโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวเราต้องรอดูความคืบหน้ากันต่อไปนะคะว่าพยาบาลคนดังกล่าวเนี่ยได้กระทำพฤติกรรมดังกล่าวจริงหรือเปล่านะคะก็ต้องยอมรับว่าประชาชนตาดำๆอย่างเราๆเวลาที่เดินเข้าไปในโรงพยาบาลแต่ละครั้งก็ต้องการการได้รับการดูแลนะคะจากทั้งหมอและก็พยาบาลเป็นอย่างดีค่ะเราเองก็เข้าใจนะคะว่าพยาบาลและก็หมอเนี่ยเหนื่อยในการปฏิบัติหน้าที่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็อยากจะบอกว่าเราก็ขออาศัยเนี่ยพึ่งพาเพราะเราเองก็ไม่ได้เก่งพอที่จะรักษาตัวเองได้เนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะมาปฏิบัติอาชีพเหล่านี้ต้องยอมรับค่ะว่าเป็นอาชีพที่ต้องทำเพื่อสังคมเป็นอาชีพที่ต้องเสียสละแม้กระทั่งเวลานะคะก็อยากจะให้ปฏิบัติหน้าที่ให้อย่างเต็มที่
ครับผม ครับ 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 ครับ
นะแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าปรักปรำว่าเอ๊ะโรงพยาบาลไม่ดีหรือว่าอะไรยังไงอาจจะเป็นแค่ตัวบุคลากรแค่เพียงคนเดียว
ครับ ครับผม
แต่นั่นมันสร้างชื่อเสียงที่ไม่ดีให้กับโรงพยาบาลไปแล้วนะคะส่วนคุณแม่เมื่อสักครู่นี้ก็ขอให้หายไวๆกันแล้วกัน
ครับ ครับ